ทีมของเราตอบกันมาแล้ว ทีนี้ได้เวลาที่ฉันต้องแสดงให้ดู โอเคนะ ฉันจะวางเจ้าสิ่งประดิษฐ์เล็กนี่ลงไปนะคะดู
อ๋อ
อย่างนี้นะคะ
คุณจะต้องใช้วิธีที่พิเศษต้องต่ำกว่าพื้นผิวของน้ำ
โอ้อย่างนั้นล่ะ
โอเค
ฉะนั้นมันจะจม หรือว่าฉันจะสามารถทำให้มันลอยได้ ดูนะคะ
หวังว่าจะลอยนะ กำลังจะหย่อนลงน้ำแล้วมัน แล้ว
โอ้ดูสิคะ
ลอย ใช่เก่งมากเลยครับ
โอ้
โอ้คิดได้เก่งมากเลยดูเหมือนเป็นวิทยาศาสตร์ครับ
โชคร้ายจริงๆเลย ค่ะ ดูเหมือนเป็นวิทยาศาสตร์และมันก็ได้ผลกับคุณ คุณทำได้ไงคะเทคนิคการวางมันคืออะไรบ้างมันไม่ยากไม่ยาก
ทำได้ยังไงเหรอมันคืออะไรกับการวางเทคนิคแบบนั้นน่ะ
โมเลกุลบนพื้นผิวของน้ำจะรวมตัวกันเป็นแผ่นฟิล์มที่แข็งแรง พอที่จะรองรับวัตถุเล็กๆ อย่างเช่นคลิปหนีบกระดาษ แค่บางวัตถุไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ โอเค นั่นเรียกว่าแรงตึงผิว ดูสิ่งที่เกิดขึ้นตอนคุณทำลายแรงตึงผิวนะคะ นี่อย่างนี้ ฉันเชื่อว่าต้องหยดผงซักฟอก และดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับคลิปหนีบกระดาษตอนที่แรงตึงผิวตึงถูกทำลาย ผงซักฟอกจะลดแรงตึงผิวของมันเห็นไหมคะ
มันพยายามหนีมันกลัวการทำลายของคุณน่ะหมี
ใช่มันพยายามหนีค่ะ ค่ะลงไปแล้วและ
โอ้ใช่เรียบร้อยโอ
โอ้ ลงไปแล้วค่ะเห็น้ไหม
ครับคลิปหนีบกระดาษคอยหนีแต่ในที่สุดมันก็หนีจนได้
<laughs>